ไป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 ด้วยกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไปด้วยกันไปด้วยกัน อย่าทิ้งกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้าทำไมทิ้งกันล่ะทำไมรถเหลือน้อยลง อันนี้หลังจากแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่บ้านลุงนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง อืม ออกมาชม ทางนี้ก่อนนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาที่บ้านก่อนนะครับ เอ้า วันนี้มีการแถลงข่าวกันนะครับผม อาเจอะไรเนาะ
เสียง
อืม
ตอนนี้มีนักข่าวมาเต็มนะครับยืนอยู่ที่ไม่รู้สัมภาษณ์ใคร
อืม
ที่เอ่อที่เจ้าแม่
เจ้าแม่โสระพีนะครับ ผมตอนนี้มีนักข่าวเต็มอยู่นะครับ
เดี๋ยวรอดูลุงพลนะครับเดี๋ยวรอลุงพลว่าจะออกมาไหมนะ
เราเดินไปได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวรอก่อน รอลุงพลอย่าเพิ่งไปยุ่งเขา
เขามาทำอะไร
รถใครเขา
เขามาทำอะไร
เข้ามารำ
คุยเรื่องหลัง
อ่าดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับ
โอ้จะกี้มีเอฟ ซี ขอไลน์ขอไลน์จากกีด้วย
อืม
จะกี้เขียนใส่กระดาษให้ให้ด้วยนะเดี๋ยวแม่
ไม่ไม่อ่า
ไปไปบอกเขา
<laughs>
ของใครครับทำไมหลายกล้องยัง
ของอันนี้ของสวันครับอันนี้ของผม
อ๋อ
กล้องเหลือเกิน
เอาป้าแตนยังไม่มาบอก
พี่ผมฝากกล้องแป๊บนึงนะผมไปเอา power bank ก่อน
ไม่เอา
คนเข้าไปคุยธุระแป๊บนึงนะครับ
นักข่าวตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
นักข่าวก็ยืน รอนะครับไปกันเลย
เต็มเลยนะครับผมแต่ว่ารอดูก่อนนะครับ ว่าจะไปให้สัมภาษณ์อะไรหรือเปล่านะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
กะเพราแก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับคุณ อาอารีนะครับ
อ่านักข่าวนะครับ เต็มอยู่ตรงนู้นนะครับ ผม
หมอหนุ่มนะครับป้าอยู่ลำปางครับผม
ของใครเนี่ย
ของกัปตัน
เดี๋ยวว่าจะรีบข้าวอ่ะตอนนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้าทำไมมืด
อ่า
มีนักข่าวอยู่มานี่ดิเอาเนี่ย
เราก็เยอะเหมือนกัน